เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะฮะวันนี้ก็ อยู่กับรถที่แรงที่สุดในโลกนะฮะ ในตอนนี้นะฮะกับเจ้า Koenigsegg Jesko นะฮะซึ่งผมก็เพิ่งได้ครอบครองมานะฮะ วันนี้ผมก็จะมารีวิวให้ดูนะกับเจ้า Koenigsegg นะฮะซึ่ง เป็นรถที่แรงมากๆนะในตอนนี้ก็ประมาณ 1,600 แรงม้านะฮะคันนี้ โอ้ซึ่งเป็นรถที่แรงที่สุดในโลกนะในตอนนี้นะ ทำความเร็วได้ดีมากๆนะ งั้นเดี๋ยวเราผมจะมา test ให้ดูนะกับเจ้าพวงมาลัย Logitech ของผมนะ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องก่อนนะ โอ้เป็นไงเสียงค่อนข้างดุไหม เสียงดุเลยทีเดียวใช่ไหม เดี๋ยวผมจะมา test ให้ดูนะฮะ โอ้ค่อนข้างดุมากๆนะคันนี้ มาดูภายในนะโอ้โหภายในก็อลังการทีเดียวนะ นี่ก็เป็นแบบเดิมโรงงานเลยนะผมก็ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะเดี๋ยวผมจะไป test ให้ดูนะ หน้าจอก็จะติดกันนี้นะก็จะปรับโหมดได้นะ โอเคเดี๋ยวเราไปลุยเลยฮะ ผมจะขับไปสักชิคาโกแล้วกันนะ โอ้โหแรงมากอะรอบมาค่อนข้างไวนะ แต่ผมจะในหมู่บ้านผมจะขับไม่ค่อยแรงมากนะ โอ้ยผมจะค่อยๆขับแล้วกันนะในหมู่บ้านนะ โอ้โหคนวิ่งนะเกือบชนนะมาวิ่งเลยตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะเดให้ดูแล้วกันนะ โอ้โหเปลี่ยนเกียร์ไวมากนะคันนี้ Koenigsegg นะ 1,600 แรงม้านะฮะ เป็นรถที่ รอบมาค่อนข้างไวนะเปลี่ยนเกียร์ค่อนข้างดีเลยนะ โอ้โหข้างในสวยเลยนะหรูหรามากนะโอ้โห ไม้สวยงามเลยทีเดียวนะ รถค่อนข้างแรงนะเกียร์ Battle Shift นะ9 speed เลยนะคันนี้ แรงจริงๆนะคันนี้โอ้โหเวลาผ่อนนะเสียงไพเราะมากนะ ในเมืองรถมันเยอะนะผมจะยังไม่ค่อยขับเร็วเท่าไหร่นะ แต่โล่งผมจะ test ให้ดูนะ โอ้แป๊บเดียวนะ200นะ แรงมากนะคันนี้ โอ้ขนาดนี้เดิมๆนะผมยังไม่ได้แต่งอะไรมามากเท่าไหร่นะ โอ้ ผมก็จะค่อยๆไปนะ รถมันค่อนข้างเยอะนะ เดี๋ยวผมจะไปชิคาโก้นะประมาณ62 โลนะตอนนี้ ค่อนข้างแรงนะ โหเวลาผ่อนนะท่อยิงเสียงไพเราะมากครับ เดี๋ยวทางตรงผมจะเทสให้ดูนะ ว่ามันแรงแค่ไหนกับเจ้า Koenigsegg คันนี้นะ ค่าตัวนี้ก็อยู่กันที่ราคาขายนะก็ประมาณ500กว่าบาทนะ ส่วนในเกมก็จะประมาณ2.6 ล้านนะของจริงก็จะประมาณ550 ล้านบาทนะฮะแพงมากนะ เหมือนจะมีแค่100 คันในโลกนะครับผมจำไม่ผิดนะ เจ้า Koenigsegg Jesko คันนี้นะสวยมากๆนะฮะโอ้โหเวลาเบรกก็จะกระพือหน่อยนะ รถที่แรงมากๆเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะ มันยังไม่ค่อยโล่งเท่าไหร่นะ เดี๋ยวรอโล่งก่อนนะ รอบมันมาค่อนข้างไวนะ ผมจะแซงไปเลยแล้วกันนะ เกียร์ paddle shift นะแป๊บเดียวเกียร์5นะ แรงทีเดียวนะคันนี้ กับเจ้า Logitech ผมจะเอาอยู่ไหมกับความเร็วเจ้าคันนี้นะ แรงจริงนะ โยกนิดเดียวคือไปแล้วนะคันนี้ มันก็ในเมืองเลยนะโอ้โห ผมไม่น่าลองในเมืองเลยนะ เปลี่ยนเกียร์ไวมาก1 วิก็เปลี่ยนแล้วนะฮะคันนี้ แต่ในเมืองรถมันเยอะนะฮะโอ้โหผมก็ไม่อยากชนนะค่อยๆไปนะ ตามกฎจราจรนะ ผมจะแซงนะรอนะ โอ้โห มีแค่100 คันในโลกนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ รถที่แรงนะ อันดับ1ของโลกได้เลยนะนี้รถคันนี้ เดี๋ยวผมจะ test top speed ให้ดูนะว่ามันได้เท่าไหร่แต่รอทางตรงนิดนึง ผมไม่รู้จะเอาอยู่นะหรือเปล่านะผมจะพยายามไม่ชนนะ300แล้วนะผู้ชม แป๊บเดียวเองนะ10 วิเองนะ300แล้ว รถบรรทุกค่อนข้างเยอะนะ จะ400แล้วฮะ7เกียร์เท่านั้นนะ เกียร์8แล้วนะ นี่เกียร์9แล้วนะ นี่ผมแบบขับแบบไม่ใช้เนตัสช่วยเลยนะ เดี๋ยวมาดูมุมภายในเวลาขับมั้งนะ จะได้ feel ประมาณไหนนะ โอ้มุมภายในก็ค่อนข้างไวนะฝนก็ค่อนข้างตกนะ ถนนลื่นนิดหน่อยนะ โอ้ Logitech ผมยังแทบเอาไม่อยู่นะคันนี้300กว่าแล้วนะผู้ชม จะขึ้น400แล้วนิดเดียวนะ มันเปลี่ยนเกียร์ไวนะคันนี้ เปลี่ยนเกียร์ได้ไวมากนะ Koenigsegg Jesko นะน่าใช้มากนะ แล้วก็เป็นรถที่เหมาะกับการแข่งไกลๆนะ hypercar นะเป็น hypercar นะ เกินคำว่าซูเปอร์คาร์ไปแล้วนะฮะคันนี้ โอ้ค่อนข้างแรงเลยนะ ผมไม่ใช้เนตัสช่วยเลยนะขับเดิมโรงงานหมดเลยนะ โอ้ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวฮะ เบรกก็โอเคนะเบรกก็ค่อนข้างดีนะเกือบเบรกไม่ทันนะ โอ้เกียร์มันมาค่อนข้างไวนะ เดี๋ยว44โลนะเราจะถึงจุดหมายกันนะฮะ คันนี้มันเหมาะกับขับไกลๆนะฮะ ทางโล่งๆนะ ทางผมมันสมัครคดเคี้ยวนะ ผมชอบเวลาผ่อนนะมันจะมีเสียงแบบ เสียงผ่อนท่อโอ้โหดูแป๊บเดียวเกียร์4นะ เป็นรถที่รอบมาไวนะ 10 ล้อเยอะฮะซอยนี้ โอ้โหเป็นเกียร์ paddle shift นะ เราเป็นทางตรงนะผมจะ test ให้ดูใหม่นะ เดี๋ยวรอทางตรงสักครู่นะ ในเมืองน่าจะมีนะนิดนึง โอ้ได้อยู่นะ เจ้าคันนี้นะ0 ถึง 100ไวมากๆนะ2 วิเท่านั้นนะเดี๋ยวผมจะลองนับดูนะ เดี๋ยวผมจะลองนับให้ดูนะ นี่เป็นทางตรงแล้ว ผมจะลองนับไปดูนะ1 2โอ้ประมาณ2 วินะ100นะ นับไม่ทันจริงๆนะ แป๊บเดียวนะ200คันนี้ เบรกก็ค่อนข้างดีนะคันนี้ ธรรมดา hypercar ต้องทำมาเบรกดีอยู่แล้วอะ ถึงจะคุมอยู่นะ แต่ Logitech ผมเนี่ยจะเอาไม่อยู่นะมันแรงเกินนะ มันเปลี่ยนเกียร์ไวนะขับสนุกมากนะ เนี่ยเป็นทางตรงแล้วฮะ น่าจะได้ หลายร้อยนะ โหรถเยอะฮะ ซิกแซกก็ค่อนข้างหลบดีนะคันนี้ เราดูเป็นมุมนี้มั้ง โอ้ไปชิคาโก้นะไวมากนะ เหลือ36 กิโลนะฮะ โอ้5 โลนะชิวๆนะคันนี้ โทษทีชนนิดหน่อยไม่เป็นไร ผมจะพยายามไม่ค่อยชนนะเพื่อความสมจริงที่สุดนะ ในการใช้ hypercar นะโอ้เผื่อเราขับจริงเราพลาดเลย ผมจะพยายามไม่พลาดนะเผื่อผมได้ขับจริงผมพลาดแม่นก็ยังไงอยู่ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวผมจะรีบไปแล้วกันนะ น่าจะแป๊บเดียวนะ โทษทีฮะ รถมันเยอะนะมันเลยทำให้ผมช้าไปด้วยนะ มันผ่านเมืองนะรถมันเลยเยอะนะ โค้งก็พอใช้ได้นะ โอ้โหผมชอบเปลี่ยนเกียร์นะมัน ดีนะฮะ ไวมากนะคันนี้ โอ้เช้าพอดีฮะ รถเยอะนะฮะจะแซงก็ไม่ได้นะฮะ โอ้ซุปเปอร์คาร์เด่นๆนะ พลเมืองเยอะมากอะ ขวาว่างแล้วเหรอขวาว่างแล้วไป ขวาว่างนะ ไม่มีรถเราไปแล้วไปไหนน้ำผมพาบ่อยนะ Logitech ผมจะเอาอยู่หรือเปล่านะ ทางคดเคี้ยวเยอะนะไปชิคาโก้นะ เข้าป่าละ เราได้เทสนะฮะ ผมจะคุ้มอยู่ฮะ เกือบคุ้มไม่อยู่นะ Logitech มันหมุนค่อนข้างไวนะ รถมันแรงเนี่ย ผมจะพยายามไม่400นะ ต้องขับให้ปลอดภัยด้วย เกือบ400แล้วนะพี่ชม จะ400แล้ว400แล้ว8เกียร์เท่านั้นนะยังไม่สุดนะ โอ้ผมยังไม่ได้ใช้เกียร์ที่9เลยนะ เกียร์ก็พอไปได้อยู่นะ มันก็ไกลหน่อยนะ23 โลแล้วนะ ต้องไปให้ถึงนะกับเจ้าคุณเซ็กเนี่ย เดี๋ยวได้ขับจริงอะ แรงมากอะ โหได้ feel มากๆนะกับการ control เจ้าพวงมาลัยนะ ใครมีพวงมาลัยจะได้ feel มากๆนะในการเล่นนะ จะได้สัมผัสเหมือน ของจริงอยู่นะ โอ้ ผมไม่กล้า drift เท่าไหร่เนี่ย เหลือ18โลเท่านั้นนะ น่าจะประมาณอีก4นาทีนะ วิ่งในดินก็พอได้นะ ผมจะรีบไปแล้วโอ้ยแสงพระอาทิตย์ส่องแสบตามากครับท่านผู้ชม ขับชมทุ่งหญ้านะฮะ ขับความเร็ว 200-300 นะ คนบ้าเขาขับกันนะ เมืองนี้รถ10 ล้อค่อนข้างเยอะนะ หมุนไปเลี้ยวหน้าแล้ว ขี้เกียจเลี้ยวบ่อยเนี่ย โอ้ไปชิคาโก้นี่ผมจะไปตึกสำนักงานนะ สำนักงานของผมเองแหละฮะ โอ้เป็นไงฮะ พอแรงอยู่นะ โอ้เป็นโค้งหักศอกนะ14 โลนะใกล้ถึงแล้ว บอร์ดเขาออกมาส่วนหนึ่ง นี้พอได้ตรงนะ น่าจะขึ้น300นะ เกาะถนนดีมากนะ ไม่ค่อยเหินนะ โอ้ย ตรงนี้หน่อยนะโทษที ถนนมันลื่นนะผมขับไวด้วย หมอกลงนะ หมอกลงไม่ใช่ปัญหา 9 โลนะเราจะถึงนะ เดี๋ยวดูในรถกันนะเวลาหมอกลงว่าใช้ชีวิตลำบากไหม ก็จะประมาณนี้ เวลาหมอกลงก็จะประมาณนี้นะ8 กิโลนะเราจะถึงจุดหมายกันนะ ค่อนข้างแรงอยู่นะคันนี้ จากการที่ผมใช้มาก็ control ง่ายนะกับเจ้า Logitech เนี่ย โหแรงมากๆเลยฮะ แต่เบรกก็เขาก็ทำมาค่อนข้างดีนะ พยายามไม่ชนให้ชนน้อยที่สุดนะ โหเพื่อ feeling ในการขับ hypercar นะฮะ ขับ hypercar มันจะต้องไม่ค่อยชนนะ โอ้มีรถสวนมาแล้ว มืดนะมองไม่ค่อยเห็นนะ ดีหมอกมันลงนะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะ ก็จะถึงเกือบสำนักงานผมละ ต้องดูรถดีๆนะ4 โลเท่านั้นนะเราจะถึง ขับมาไกลแสนไกลนะ โอ้แรงมากๆนะ
The pro racing trial seems waiting for you to give it some time and attention.
โอ้ซิกแซกไม่พ้นนะไม่เป็นไรฮะ
I mean,
นิดหน่อย ฮะนิดหน่อยโทษที
why should you try? Or it's just some of the fastest cars in the world and powerboats and a new plane and what?
ที่ทำไม่ชนนะ โอ้โหผมกะ ซิกแซกหลบเมื่อกี้
Yeah, I know.
เหลือ 1.9 โล ฟึบฟึบพอได้อยู่โอ้โหเกือบไปฮะ หวาดเสียวมากฮะ โอ้โห Koenigsegg เนี่ย ถึงมาก็รอสมอกลงเลยนะคันนี้ ก็ถึงจุดหมายผมแล้วนะก็ผมจะมาตรงนี้นะ คู่นะ เดี๋ยวเลี้ยวเข้าไปเลยฮะ เดี๋ยวเลี้ยวเข้ามาเลยฮะ หมอกมันลงนะ เดี๋ยวจอดข้างทางแล้วกันนะ สำหรับเจ้า Koenigsegg นะ ไปจอดฝั่งนู้นก็ได้นะเพื่อได้วิวบรรยากาศ โอ้เริ่มเช้าแล้ว จอดข้างทางแล้วกันนะ ข้างสำนักงานนะ โอ้ย เป็นไงบ้างนะกับเจ้า Koenigsegg นะ Jesko นะก็ แรงทีเดียวนะโอ้โห กว่าจะได้มานะก็แข่งไปหลายสนามอยู่นะ ก็ได้มาก็คุ้มนะเป็นรถที่น่าเอามาใช้นะก็ประมาณ ค่าตัวก็ประมาณ 2.6 ล้านนะในนี้นะในเกมนะชีวิตจริงก็ประมาณ550 ล้านบาทนะไม่รู้จะเอาเงินไหนมาซื้อนะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะน่าจะเอาไว้เท่านี้นะกับเจ้า Koenigsegg Jesko นะฮะ ใครที่ชอบนะก็อย่าลืมอย่างเช่นเคยนะกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมนะเพื่อเป็นกำลังใจในการ ขับรถต่อไปนะกับเจ้า Logitech ของผมนะ เดี๋ยวจะเป็นคันหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวไว้มา รับชมกันต่อนะฮะ วันนี้ก็ เอาไว้เท่านี้ละกันนะ เดี๋ยวไว้เจอกันใน คลิปหน้านะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ไปฮะ